สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวตุ๊กตามาทำเนื้อสวรรค์นะคะ เนื้อสวรรค์ก็จะออกหวานๆ รสชาติอร่อย รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย กินกับข้าวเหนียวก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกับวิธีการทำกันเลยค่ะ Hi everybody, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I'm gonna show you how to make Thai beef jerky. This is called เนื้อสวรรค์ It's sweet, you can eat with the rice or sticky rice. It's yummy. So let's get started. Ingredient for make Thai beef jerky. It's gonna be beef, sliced thin, sugar, black pepper. This is cumin seed and cilantro seed, roasted and grind together. It looks like this. Fish sauce, oyster sauce, thin soy sauce. This is Golden Mountain seasoning sauce. That's our ingredient to make Thai beef jerky. ส่วนผสมและเครื่องปรุงที่จะมาทำเนื้อเค็มหรือว่าเนื้อสวรรค์ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อสด จะเป็นเนื้อส่วนไหนก็ได้วันนี้มีเนื้อติดมันนะคะ แล่ให้บางๆ แล้วก็จะมีน้ำตาล พริกไทยดำ พริกไทยขาวก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกผักชียี่หร่าคั่ว แล้วก็บดละเอียด มีน้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็มีซอสฝาเขียว อันนี้ แค่นี้เองง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ So start with the sugar. Fish sauce. Oyster sauce. ก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำปลา น้ำมันหอย The next gonna be thin soy sauce. ซีอิ๊วขาว The next, Golden Mountain seasoning sauce, 1 tablespoon. Black pepper, cumin seed and cilantro seed roasted, ground, ready.
Now we mix together. หลังจากใส่น้ำตาล น้ำปลา ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่พริกไทยดำ แล้วก็เม็ดผักชียี่หร่าที่เราคั่วแล้วอะค่ะ ก็ผสมกันไปเลย แล้วก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลาย แต่ถ้าจะให้ดีควรทำเป็นน้ำเชื่อม แล้วก็เอามาผสมกันมันจะง่ายกว่า ไม่ต้องคนนาน So I mix everything together, everything sauce. So after this I gonna marinate with the beef. Extra sesame seed. ซอสของเราก็ผสมกันได้ที่แล้วนะคะ This is mixed well. So I add some sesame seeds a little bit. If you don't like, you not have to put them, okay? So now time to marinate with the beef. This is the beef I already sliced thin like this. So depend on you, you like a small, like a long stick, it will be fine too. เนื้อของเรานะคะ วันนี้เนื้อติดมันก็แล่ให้มันบางๆ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็อาจจะแล่ให้เป็นเส้น บางคนก็แล่เป็นแผ่น ก็ตามสะดวกเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาซอสที่เราผสมกันเทลงไปเลยค่ะ The sauce we already mixed, just marinate with the beef. So you're gonna mix beef with the sauce. I have bare hand clean, so I can do it. ผสมให้เขาเข้ากันดีๆเลยนะคะ ให้น้ำซอสเนี่ยเข้าไปในเนื้อ แต่ก็อย่าขยำมากเพราะว่าเนื้อเราสไลด์บาง มันจะขาดซะหมด So mix together. So I gonna keep this in the refrigerator about one day before I gonna do the sun dry. But if you not have time, so you can put about 1 hour before you start to dry them.
เรามาตากเนื้อกันเลยนะคะ นี่คือเครื่องตากเนื้อที่ฝรั่งเขาทำกัน ก็จะตากในร่ม Dehydrator. I use dehydrator to dry my meat today. So I make beef jerky. This is beef marinade last night. So today I'm gonna use the rack. I have five rack. มี 5 ชั้นนะคะ ความร้อนเขาก็จะประมาณ 160 องศานะคะ ใช้ในการตากเนื้อโดยที่เราไม่ต้องไปตากข้างนอกเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้แดด แล้วก็สะอาดนะคะ ใช้เครื่องนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะเรียงเนื้อใส่เครื่องนี้กันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเรียงเนื้อสองของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว 5 ชั้นนะคะ ก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเสียบปลั๊ก แล้วก็เขาก็จะให้ความร้อน ก็เหมือนเราตากแดด This is a five tray I lay down my beef. It's well done. So let's get start to dehydrate. So it's gonna be about 1 hour and I flip and another hour, so total gonna be 2 hour.
อ้าว เสียบปลั๊กแล้ว เราก็เปิดไปที่ไฮเอ่ย มีเดียม เดี๋ยวกลับมาดูอีก 1 ชั่วโมงนะคะ เอาล่ะ ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่าแห้งขนาดไหน นี่เลย อันนี้ชั้นล่างสุด แห้งไหม แห้ง อันนี้ชั้นบนสุด เห็นไหม ชั่วโมงเดียวก็ได้เนื้อแดดเดียวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย
เรามาทอดนะคะ เนื้อไฟอ่อนๆ This is deep fry. It's a low heat. So if you want, you can put in the oven. It will be fine also. So I like to deep fry. เนื้อสวรรค์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยเนาะ ลองทำกันดูนะคะ This is well done Thai heavenly beef jerky. It look like this. You can serve with rice or sticky rice. I hope you enjoy this video. Please click subscribe so I can keep doing next recipe for you, and I will see you next time. Thank you for watching.